วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนพฤศจิกายน 2567 กันค่ะอลิสขอ 10 ใบให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาดูกันเลย ถามเรื่องทั่วๆไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ความรู้สึกนึกคิดก็ได้นะคะ โอเค ขอ 5 ใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาดูใบแรกกันเลย เป็นไพ่ฟูค่ะ เป็นไพ่หมายเลข0นะคะ ไพ่ใบที่2เป็นไพ่9ไม้เท้า ใบที่3เป็นไพ่1เหรียญค่ะ ใบที่4นะคะ เป็นไพ่ควีนถือดาบขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ โอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่หมายเลข0นะคะ ของสำรับยิปซีนะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ขอยกตัวอย่างการเริ่มงานใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย9ไม้เท้าไพ่ของการเปลี่ยนงานอีก ใครสมัครงานอยู่ตอนนี้ต้องการเปลี่ยนงานก็ได้ ต้องการทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสายงานก็ได้นะคะ ไพ่ฟูมาตั้งแต่ใบแรก คุณมีเกณฑ์ได้นะนะคะ หลุดออกจากอะไรเดิมๆ อย่างที่คุณเคยทำมาก่อน หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนี่ย แล้วยิ่งมีควีนถือดาบขึ้นมานะคะ คือคนที่ตัดสินใจอะไรแล้ว แน่วแน่มุ่งมั่น แล้วหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วเนี่ยไพ่ฟูมันขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของคนโสดนะ ไพ่ใบนี้ หรือว่าคุณอยากจะริเริ่มทำอะไรบางอย่าง การเดินทาง การหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ การเรียนการศึกษาต่อก็ได้นะคะ เพราะไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ย เป็นไพ่ของคนที่เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์นั้น ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ไพ่ใบที่2เนี่ย เป็นไพ่ของการเปลี่ยนงานได้ เป็นไพ่ของการมีอุปสรรคทางด้านสายงานได้ แต่ว่าถามคุณจะผ่านพ้นไปได้ไหม ไพ่ควีนถือดาบขึ้นมา คนที่ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แต่ว่ามันจะต้องเหนื่อยนะ จับดาบขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ การอดทน การต่อสู้ การขยันบากบั่นค่ะ ส่วนใหญ่พึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนใหญ่ต้องใช้ความสามารถของตัวเอง ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา เป็นไพ่ของจุดเริ่มต้นของฐานะการเงินที่ดี การประสบความสำเร็จในด้านการเงินก็ได้ค่ะ เป็นไพ่ของลาภลอยได้จะเลขหนึ่งนะคะ 1ดาบ1เหรียญ อะไรพวกนี้ หรือว่า1ไม้เท้าเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ไพ่ลาภลอยในที่นี้เนี่ยอลิซาไม่ได้อยากให้เพื่อนๆแบบหวังจะถูกลอตเตอรี่แบบ10ล้าน20ล้านอะไร ถามว่ามันมีเกณฑ์ไหมมันก็มีเกณฑ์นะคะ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะ1ในล้านเลยนะคะ ลาภลอยขอยกตัวอย่างนะคะ การที่คุณเนี่ยได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ แล้วคุณอยู่เป็นโสดนะคะ มีการเซ็นนิติกรรมอะไรบางอย่าง กฎหมายนะคะ เกี่ยวกับการแต่งงานคุณอาจจะได้เงินก้อน เงินจากกองมรดกนะ1เหรียญเงินจากการขายที่ขายทางก็ได้นะคะ เงินจากการที่คุณเนี่ยได้ลาออกมาจากงานเก่าที่คุณทำอยู่นะคะ หรือว่าการที่คุณได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันจากใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ค่ะนะ แล้วมันมีไพ่ควีนถือดาบขึ้นมานะ เดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเอาซะหน่อยจะได้ทุกด้านเลยนะ เหน็ดเหนื่อยทั้งความรู้สึกนึกคิดก็ได้นะคะ มันขึ้นมาหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ทั่วๆไป แต่ส่วนใหญ่ Queen ถือดาบมาเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้นะ แต่มันต้องอาศัยความแกร่งนะคะ ใจนิ่งหรือว่ามีสติก็ได้ แล้วยิ่ง Hierophant ขึ้นมาเนี่ยคือคนที่มีอยู่สติอยู่กับตัวตลอดเวลานะ หรือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวเมษบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะครอบครัวญาติพี่น้องมากเอาซะหน่อย หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปร่วมงานพิธีแต่งงานอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบ เข้าวัดเข้าวา หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะชอบฟังเกี่ยวกับธรรมะ แนวคิดจิตวิทยา ปรัชญาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดอีกแล้วค่ะ หรือว่าการที่ชาวเมษบางคนได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ ความรักที่มัน toxic ก็ได้เนี่ยแล้วตอนเนี้ยคุณอยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขเนี่ยไพ่ทั้งสองใบนะคะ The Fool กับ Hierophant ขึ้นมาเนี่ยคือคนที่สนุกกับชีวิตโสดหรือว่าเป็นคนที่รักตัวเองโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนก็ได้ค่ะ Hierophant มาเลยขึ้นมานะโอเค แล้วก็เป็นไพ่ Chariot นะคะ เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเด่นไพ่ใบที่ 2 ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ใบที่ 3 เป็นไพ่ The Empress นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Lover อลิสขออีกหนึ่งใบนะคะ เปิดมาแค่ 9 แล้วก็เป็นไพ่9ดาบค่ะ โอเค เรามาดูใบแรกกันก่อนเลยนะคะไพ่ Chariot ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะ ใครกำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ จะวีซ่าเพราะว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยเกี่ยวกับสายงานนะคะวีซ่าย้ายตามคู่ครองก็ได้ ยิ่งมีไพ่ Lover ขึ้นมาอีกนะคะ ย้ายตามครอบครัวเนี่ย Hierophant นะคะ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับครอบครัวการรวมกันเป็นครอบครัว หรือว่าจะเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้โอ้คุณมีเกณฑ์นะคะ Chariot มันขึ้นมา เกณฑ์ได้วีซ่านะคะ ถ้าคุณกำลังรออยู่ประสบความสำเร็จ หรือว่าในช่วงนี้คุณอยากจะริเริ่มทำอะไรหรือเปล่าชาวเมษนะคะ โฟกัสกับอะไรบางอย่าง งานใหม่กิจกรรมใหม่สังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูงอะไรใหม่ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยนะคะ Chariot ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของ success เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่ง ในเดือนพฤศจิกายน ชาวเมษบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะเกี่ยวกับชาวต่างชาติเยอะเอาซะหน่อยนะคะ จะด้วยกิจกรรมเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งใครที่กำลังรองานที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องนะนะคะ งานที่มีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติ การใช้ภาษาอื่นๆนะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานเป็นชาวต่างชาติเนี่ยอลิสขอยกตัวอย่างนะ ไม่ได้จำเป็นนะคะ ต้องเป็นงานนี้ งานโรงแรมงานสนามบิน reception แม้แต่ call center เนี่ยได้หมดเลยนะคะ เกณฑ์โดดเด่นมากๆเลย Chariot ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งนะ คู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ The Fool ขึ้นมาแล้วไพ่ของคนโสดนะคะ Hierophant ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย สำหรับใครที่กำลังรอชาวต่างชาติอยู่นะ ตอนนี้คุณเป็นแฟนอยู่นะคะ แล้วมีการเดินทางมาจากต่างถิ่นแดนไกลเพื่อมาพบกันเนี่ย คุณมีเกณฑ์นั้น เพราะ Chariot คือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนไกลค่ะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้คู่เป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่ามาจากต่างทิศต่างที่กันก็ได้นะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไพ่ใบนี้ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ข้ามอำเภออะไรพวกนี้ก็ได้นะ แล้วไพ่ใบที่ 2 ขึ้น ขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะ มันคืออาการเซ็งนะ มันคืออาการ burnout หมดไฟนะคะ ไม่อยากจะทำอะไร อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ หรือว่าสำหรับชาวเมษบางคนนะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมากับสี่ถ้วยเนี่ย อยากมีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆ อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร หรือว่าอีกความหมายหนึ่งถ้าเกี่ยวกับด้านความรักนะ คือได้คู่ที่แบบมันเซ็งจังเลยไม่ถูกใจนะคะทำอะไรก็แบบขัดหูขัดตาไปหมด เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสภาพจิตใจนิดนึง แล้วยิ่งมีไพ่ความเครียดเนี่ยมันขึ้นมา 9 ดาบคือสภาวะที่เครียดนะคะ วิตกกังวลนอนไม่หลับปวดหัว กลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะ แล้วไพ่ The Empress ขึ้นมาค่ะ Empress เนี่ยไพ่ใบนี้มีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่เกี่ยวกับความเป็น feminine ความเป็นผู้หญิงนะคะ ชาวเมษที่เป็นผู้หญิงนะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำสวยนะคะ หรือว่าศัลยกรรมอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักนะ คุณผู้ชายชาวเมษที่คุณกำลังฟังอยู่ ถ้าคุณกำลังโสดอยู่นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ เป็นรักทางไกลได้ เพราะ Chariot มันขึ้นมาเนี่ยไพ่ Lover ก็ขึ้นมาแล้ว ผู้หญิงลักษณะที่เข้ามาเป็นคนฉลาดมากๆนะคะ เป็นคนที่เกื้อหนุน ได้ดวงเกื้อหนุนสามีนะคะ ส่วนใหญ่เป็นดวงแม่บ้านนะไพ่ The Empress ขึ้นมา หรือว่าถ้าชาวเมษที่คุณเป็นผู้หญิงคุณกำลังฟังอยู่นะ ลักษณะผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยมาจากต่างถิ่นแดนไกลได้ อย่างที่บอกเลยเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เป็นคนทำงานเก่งก็ได้ มีภาวะผู้นำสูงก็ได้ แล้วก็เขาไม่อยากจะให้คุณทำงานนอกบ้านนะ หรือว่าเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะ ไพ่ใบนี้ The Empress ขึ้นมา ถ้าชาวเมษกำลังรอบุตรหรือว่าธิดาอยู่ แล้วไพ่ Lover ก็ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของการเดทกัน เป็นไพ่ของคนคลั่งรักกันนะคะ หรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเดทกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ แต่ว่าระวังนิดนึงอย่างที่บอกเลย เรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ความเครียด หรือว่าความวิตกกังวล เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยนะคะ กับ 9 ดาบนะมันขึ้นมา อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ เอาไพ่พลังงานใบไหนดีนะคะ อลิสขอเลือกไพ่ Major นะ ว่าหมายความว่ายังไง เอาไพ่ Chariot แล้วกันนะคะ เพราะมันได้หลายด้านเลย การประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของ success ก็ได้ การเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ค่ะ เรามาขยายความไพ่ใบนี้กันนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ อลิสขอ 5 ใบนะคะ ให้กับไพ่ Chariot ไพ่ใบแรกนะคะ เราไพ่ The Lover ก็กับ2ถ้วย อลิสขอโทษนะคะ ไพ่2ถ้วยก็ขึ้นมานะคะ Chariot ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ Hangman ค่ะ การรอคอยอะไรบางอย่าง ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมา มีถือดาบขึ้นมาทั้ง Queen แล้วก็อัศวินนะคะ มีความเหนื่อยแน่นอนนะคะ แต่ความรักเนี่ยปังนะเพื่อนๆนะ เพราะมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย Chariot นะคะ คนที่เดินทางมาจากแดนไกล จะด้วยข้ามทวีปหรือว่าข้ามจังหวัดได้เนี่ย คุณกำลังรอความรักอยู่หรือเปล่านะสำหรับชาวเมษบางคนเพราะอะไรมันมีไพ่ Hangman เนี่ยขึ้นมานะคะ ไพ่ Hangman คือการรอคอยอะไรบางอย่างนะ สำหรับคนโสดคุณอาจจะมีเกณฑ์นั้นนะคะ หรือว่าได้คู่เป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกเลย ใครรอวีซ่าอยู่นะคะ ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยกันเนี่ย คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ไพ่ Hangman คือไพ่ของการรอคอยค่ะ คือไพ่ของการเปลี่ยนงาน แล้วไพ่ของการเปลี่ยนงานเนี่ยมันดันขึ้นมาอีกนะ คือไพ่9ไม้เท้านะคะ แล้วเป็นไพ่ของ Temperance เนี่ยมันก็ดันขึ้นมาอีก คือมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนประเทศไปเลยก็ได้เปลี่ยนสังคมเพื่อนฝูงแบบนี้ ถามว่าคุณมีเกณฑ์ได้ไหมหรอสำหรับไพ่ของการเปลี่ยนงาน เหนื่อยหน่อยนะเพื่อนๆนะคะ เพราะอะไรมันมีไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็ถือดาบขึ้นมาควีนถือดาบขึ้นมาอีก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอัศวินขึ้นมานะ มันจะต้องต่อสู้ มันจะต้องฟาดฟันกับคนอื่นนะคะ เป็นไพ่ของการมีอุปสรรคได้นะ แล้วถือดาบขึ้นมา ถือดาบมาเมื่อไหร่นะ มันจะไม่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้ได้งานนั้น หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ คุณรอคอยเรื่องอะไรอยู่ชาวเมษนะคะ พอไพ่ Hangman เนี่ยมันขึ้นมา เราเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะนะคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินมันต้องควบมาเนี่ย มีไพ่อัศวินขึ้นมาทั้งคู่เลยนะ คุณอาจจะมีความยุ่งเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ จะเดินทางด้วยสายงานพบปะลูกค้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ Temperance ค่ะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆในชีวิต ขอยกตัวอย่างนะคะ ไพ่ของการเปลี่ยนงานได้ เปลี่ยนเคหสถาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนสังคมเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนประเทศไปเลย เปลี่ยนแฟนยังได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มันคือสายน้ำเนี่ย ถ้าเห็นนะไหลจากอีกถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งเนี่ย หมายถึงว่าชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีเมษตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ